พี่อ้อเรานี่ขายมากี่ปีแล้วอะจ๊ะเนี่ย
เพิ่งขายตอน2ปีค่ะช่วงโควิด
อ๋อขายช่วงโควิดเลย
ใช่
แล้วจุดเริ่มต้นทำไมถึงมาขายต้มยำต้มแซ่บเอ้ยต้มยำแล้วก็ยำแซ่บ
ถ้าเอาตรงๆก็ไม่รู้จะขายอะไร
ค่ะ
พอดี
ก็เลย
ใช่แฟนเขาทำงานโรงแรมไงแล้วทีนี้เขาตกงานโควิด
อ๋อ มีฝีมือทางด้านปรุงอาหารเหรอคะ
เปล่าค่ะ ทำแบบทำเล่นๆ <laughs> เออทำไปทำมาก็2ปีแล้ว <laughs> ไม่เล่นแล้ว
อ๋อ ทำเล่นๆ อันนี้ไม่เล่นแล้วนะคะเนี่ย
ทำจริงแล้วตอนนี้ทำจริงแล้ว
อ้าวน่ากินมากค่ะ ปลานะคะมีไข่ปลา ไข่ปลาเลยนะคะพี่อ้อ
ปลายี่สก
ปลายี่สก
บาทขอบคุณค่ะ
มีรวมด้วยนะคะ
แล้วก็มีทะเล
เลือกได้นะคะ
กุ้งหมึกปลา60
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะ ยังอยู่กรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชมตลาดนัดท่าดินแดงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมร้านของพี่อ้อต้มแซ่บนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ลูกค้าคือเยอะเลย น่ารับประทานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ด้านต่างตักเลย เดี๋ยวไปชมกันค่ะ น่ากินมากเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีหลากหลายเมนูเลยนะคะ เขาจะมีเป็นแบบปลาแล้วก็ทะเลค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
100 บาท
นี่ราคาก็จะเริ่มต้นที่60 บาทค่ะ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่ต้มยำนะ มีแบบยำด้วยค่ะ เป็นเมนูยำนะคะ ไข่ปลาค่ะคุณผู้ชม
กระพง
พี่อ้อสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นต้มยำปลาเหรอคะพี่อ้อ
ปลากระพงกับไข่ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
อันนี้100 บาทจ้า
100 บาท มีไข่ปลาด้วยค่ะคุณผู้ชม ที่ร้านจะทำแบบสดๆให้แบบถุงต่อถุงเลยค่ะ
ใช่
ลูกค้าสั่งได้นะคะ ทำแข่งฝนนะคะ
<laughs> รีบแข่งฝน
<laughs> ทำแข่งฝนค่ะ อืม น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม
เอาอะไรนะคะ
ลูกค้าเยอะเลยค่ะ
รวมถ้ารวมอันนี้มีกุ้งหมึกหมูไก่60 บาทจ้ะ100 บาทขอบคุณค่ะ
มีรวมด้วยนะคะ
แล้วก็มีทะเล
เลือกได้นะคะ
กุ้งหมึกปลา60
ได้ได้
เอาอะไรดีพี่
เอากุ้งหมึกปลา
กุ้งหมึกปลาเนาะเอา60อันนี้ได้เลยนะร้อนๆ จับดูได้ร้อนร้อน <laughs> ร้อน
รวมกัน แม่ค้าทำสดๆใหม่ๆนะคะ
สั่งได้นะคะทุกวันจ้า ขอบคุณนะคะ
สั่งได้นะคะลูกค้า พี่อ้อเริ่มเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะจ๊ะ
ประมาณบ่าย 3ค่ะถึงประมาณทุ่มครึ่ง
ค่ะ อยู่ถึงดึกไหมอะคะ
ก็2 ทุ่มมาค่ะ
2 ทุ่ม
ตลาดปิด
ค่ะ
ได้ เอาเท่าไหร่จ้า80หรือ100จ้า ขอบคุณนะคะ น้ำข้นนะคะพี่
ปลานะคะ
สแกนได้เลยค่ะ
พี่อ้อเป็นปลาอะไรบ้างอะคะปลากระพงเหรอคะ
อ่ะ มีกระพงกับเก๋าค่ะ
โอ้ปลาเก๋าก็มีอ่ะคุณผู้ชม น่ากินปลา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เราสั่งเป็นปลาเก๋าดีกว่า
<laughs> สั่งได้เลย เลือกได้จ้ะ
เลือกได้เลยนะคะ ลูกค้าคือมาเข้ามาตลอดเลยค่ะคุณผู้ชมขายดีมากๆเลย
ทะเลค่ะพี่
อันนี้คือสั่งได้เลยนะคะ
60 บาทจ้า
ขายดีมากๆเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่ตังทอนขอบคุณค่ะ
ขายคนเดียวด้วยนะคะเนี่ยเก่งมากเลยค่ะ ตลาดตรงนี้มี3วันนะคะวันจันทร์แล้วก็พฤหัสแล้วก็เสาร์
ค่ะสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไม่ทันเลยค่ะพี่อ้อ
<laughs> แข่งฝนแข่งฝน
ปกตินี่ขายคนเดียวเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฝนก็มานะคุณผู้ชม ต้มยำจ้ะแม่แวะก่อนจ้า เรียบร้อยค่ะ
เปล่าเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ <laughs>
พี่อ้อแล้วปกติพี่อ้อไปขายไหนบ้างอะ
อ่า ถ้าจันท
จ้ะ
ร์พฤหัสเสาร์ที่นี่ค่ะ ประจำอยู่ตรงนี้นะคะ
จ้ะ ประจำเลย
ใช่ แล้วก็มีอังคารพุธก็เจริญนคร28
ค่ะ
แล้วก็วันอาทิตย์ทรสุขสวัสดิ์26ค่ะ
อืม
เข้าสามตลาด
เข้าสามตลาดเลยนะคะ พี่อ้อที่นี่ฝนตกบ่อยไหมอะ
โอ้ยตกทุกนัดค่ะ <laughs>
<laughs> เรามืดมาด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ย
ตกแบบทุกนัดเลยค่ะ
<chuckles> แข่งกับฝนนะคะแข่งกับเวลาด้ว่ยค่ะ
ใช ต้องแข่ง ตลาดนัดต้องรวดเร็ว <laughs> ทันใจ
รวดเร็วนะคะ พี่อ้อเรานี่ขายมากี่ปีแล้วอะจ๊ะเนี่ย
เพิ่งขายตอน2 ปีค่ะ ช่วงโควิด
อ๋อขายช่วงโควิดเลย
ใช่
แล้วจุดเริ่มต้นทำไมถึงมาขายต้มยำต้มแซ่บเอ้ยต้มยำแล้วก็ยำแซ่บ
ถ้าเอาตรงๆก็ไม่รู้จะขายอะไร
ค่ะ
พอดี
ก็เลย
ใช่แฟนเขาทำงานโรงแรมไง แล้วทีนี้เขาตกงานโควิด
อ๋อมีฝีมือทางด้านปรุงอาหารเหรอคะ
เปล่าค่ะ ทำแบบทำเล่นๆ <laughs> เออทำไปทำมาก็2
อ๋อ ทำเล่น
ปีแล้ว <laughs> ไม่เล่นแล้ว <laughs> ทำจริงแล้วตอนนี้ทำจริงแล้ว
ๆอันนี้ไม่เล่นแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ฝนมาแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม
เออมาแล้วมาแล้ว
แล้วเม็ดใหญ่ด้วย <chuckles>
<laughs>
ของหนูเป็นต้มยำปลาเก๋า
ค่ะ
ค่ะ ขายแข่งกับฝนเลยค่ะคุณผู้ชม
ขายแข่งฝน
นี่เป็นปลาเก๋านะคะ มีหัวปลาแซลมอนด้วยค่ะมีหลากหลายเลย
เอาเป็นน้ำข้นนะคะ
ค่ะน้ำข้นค่ะ ใส่พริกค่ะ อ้าวน่ากินมากค่ะ
มะนาวต้องใช้มะนาวแท้
ค่ะโอ้ใช้มะนาวแท้เลยนะคะที่ร้าน
ใช่ ถ้ามะนาวแท้มันจะหอม
ค่ะ
ปลาเก๋าอันนี้ปลากระพงค่ะพี่ เอาเก๋าแล้วมีเก๋านะ เอา80หรือ100จ้ะ เอา100จ้าจ้ะ น้ำข้นนะพี่เนาะ น้ำข้น เอาแล้ว เอาแล้ว เอาสิ
แม่ค้าทำไวมากเลยนะ <laughs> ขอโทษค่ะพี่
เปียกเปียกเปียก
<laughs> เหยียบปลั๊กซะแล้ว ปลานะคะมีไข่ปลาไข่ปลาเลยนะคะพี่อ้อ
ปลายี่สก
ปลายี่สก
เผ็ดไหมคะ เอาพอดีค่ะพอดีนะ
พี่อ้อมีต้มยำปลาช่อนด้วยเหรอ
มีค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามา
อ๋อมีเป็นบางวันเหรอคะ
ใช่จะใช้เฉพาะเป็นปลาช่อนนาช่วงนี้เขามีแต่ปลาช่อ้นเลี้ยงไง
โอ อ
ก็เลืยไม่เอามา
ม
ปลาช่อนเลี้ยงมันไม่ค่อยอร่อยมีกลิ่น
ค่ะ อ๋อมันจะมีกลิ่นคาว
เละตูไปกันมาไกลกัน
ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะที่ตลาดนัดท่าดินแดงนะคะให้ดูบรรยากาศฝนตกค่ะคุณผู้ชมถ่ายทำแบบ ฝนตกนะคะคลิปนี้อาจจะเป็นแบบวิดีโอสั้นๆเนาะก็ใครที่อยากมาเดินนะคะตลาดนัดท่าดินแดงเนี่ยจะมีทุกวันจันทร์พฤหัสแล้วก็เสาร์นะคะเริ่มมาเดินได้ตั้งแต่4 โมงเย็นนะคะไม่เกิน 2-3 ทุ่มยังได้อยู่นะคุณผู้ชมค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตาต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะจ้า <chuckles>